193 วันนี้พี่ศรีมาถ่ายทำนอกสถานที่นะคะ มาไลฟ์สด ของหมู่บ้านดอกสะบันงานะคะ ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ผู้ใหญ่บ้านคนเก่งของพี่ศรีนะคะ ได้มาประชุม ชาวบ้านแล้วก็นำโครงการ Number One มาลง
4เนาะทั้ง
ให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ ต้องเป็นยังไงมั่ง
ผมละออนเนาะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะเจ้าก่อนจะอู้เรื่องอย่างอื่นเนาะเราก็จะมี
มีพิธีกรนำด้วยนะคะ แล้วก็ สามท่านนี้อยู่ในโครงการ
กิจกรรมคนเฒ่ากับละออนได้
To be Number One นะคะ
ทำนะคะ
พี่ๆเพื่อนๆนี่
ใครเป็นละออนยืนขึ้น ผู้ใดเป็นเด็กเด็กแต่ว่าอายุแบบถึง20ยืนขึ้น เอางั้น20ก็หรอ โอเคไปอยู่กับน้องเลยค่ะ มี4คนอันนั้นเบบี้ได้แล้วสี่คนเนาะ เราจะทำกิจกรรมนะคะเราว่าตามคนเด้อเข้าห้องตามสูง ความรักอยู่สูงปากดัง ไม่ทั้งตัวคนเท่าสวย ความรักอยู่สูง
ความรักอยู่สูง
ความรักอยู่ต่ำ
ความรักอยู่ต่ำ
ความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ
ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ที่ใจ
สวัสดี
สวัสดี
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
สวัสดี
สวัสดี
ฉันยังรักเธอ
ฉันยังรักเธอ
ทีนี้มันจะมีท่าเจ้าเอา
อันนี้เป็นโครงการ
เด็กนะ
To be Number One นะคะที่ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอกสะบันงาหมู่
พี่สองคนมาจาก
8 ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะ
อันนี้จับคู่กัน
จังหวัดลำปางทำโครงการเอาโครงการ ส่งเสริมการดูแลและการอยู่ห่าง สิ่งเสพติดนะคะ
ฟังนะคะ
มาอบรม
มีท่าเนาะคนเฒ่าจะทำตัวเล็กความรักอยู่สูงยกมือขึ้น
น้องแฟน้องแฟเจ้า มามามา นี่มีการกิจกรรมของหมู่บ้าน
ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำมือลงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆถ้าเป็นละออนหมุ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 นคนเฒ่าทำมือเจ้า
นี่ค่ะโครงการ To be Number One น้องแฟน้องแฟนี่
ความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ
ดูโครงการ
ลูกหัวใจเอา
To be Number One เอามาอบรม
มือหัวใจ ความรักอยู่ที่ใจ
ผู้ใหญ่
สวัสดีหันไปหาคนข้างๆสวัสดี
สวัสดีเจ้าน้องแฟเจ้านี่
สวัสดี ฉันรักเธอเอามือจับหลังเจ้า สวัสดีฉันรักเธอ
เป็นความน่ารักของพิธีกรแล้วก็กับชาวบ้านนะคะ
สวัสดีครั้งหนึ่ง
เป็นความน่ารัก
ฉันยังรักเธอนะสมมติเอามืออันนี้เป็นตัวแทนลองดูนะคะ ลองดูนะ
เราไปดู
1 2 3ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ
นี่ค่ะ
สวัสดี ฉันรักเธอ
เป็นโครงการเล็กๆที่ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีฉันยังรักเธอความ
ร่วมกับ To be Number One นะคะ
รักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำ
มาบรรยายมาอบรมมาให้
ความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจ
ผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้รับรู้
สวัสดี ฉ
นี่ค่ะเป็นโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณ1 Subscribe 32 ล้านดวงใจนี่หมู่บ้าน ตอนนี้เราจะสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านนะคะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านคนสวยแบบนี้พี่ๆเพื่อนๆเคยเจอหรือยังนี่เจอหน้าค่าตาผู้ใหญ่บ้านเจ้าตอนนี้มันเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรอย่างเจ้า เดี๋ยวเขาจะฮื้อผู้ใหญ่บ้านอู้ตึงกำเมืองกำไทยเนาะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวฟังกำเมืองม่วนๆจากผู้ใหญ่บ้านของเขา
สวัสดีเจ้าน้องนายเจ้า นางสาวสุภสินเชื่อคำลือนะเจ้าวันนี้บ้านเราได้จัดทำโครงการเจ้ามีการประชุมประจำเดือนกับโครงการรณรงค์ยาเสพติดเป็นโครงการในพระราชดำรินะเจ้าเนาะชื่อโครงการ To be number one นะเจ้า อันนี้เป็นกำไทยเราเนาะ
มาเดียว พี่จะขอถามว่าโครงการเนี่ยปีหนึ่งเอามากี่ครั้ง
ครั้งเดียวเจ้า
อ้าวครั้งเดียวนะเจ้าแล้วก็ พี่ศรีก็เป็นคนเมืองนะเจ้าอู้เมืองตัวแล้วพี่ศรีก็อยากจะคือผู้ใหญ่บ้านอู้ภาษากลางฮือซื้อฮือเจ้าโลกได้ฮู้ว่าบ้านเฮาอะมีกิจกรรมอะไรอย่างพ้องแล้วกิจกรรมวันนี้อะส่งผลจะได้กับหมู่บ้านอ้าว
เจ้า สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภสินเชื้อคำลือค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านดอกสวรรณงามหมู่ที่8ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะวันนี้เราจัดทำโครงการในหมู่บ้านนะคะมีการประชุมประจำเดือนและทำโครงการในพระราชดำริค่ะเป็นโครงการ To be number one นะคะโครงการนี้เป็นโครงการดีๆค่ะเพราะว่าจะช่วยเชื่อมให้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีทั้งคนทุกกลุ่มวัยมาร่วมโครงการในวันนี้ในขณะเดียวกันกับที่บ้านเรานะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสังคมที่ว่าต่างฝ่ายต่างออกไปทำงานนอกบ้านนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันหยุดจะมีทั้งคนแก่มีผู้สูงอายุมีผู้ใหญ่วัยกลางคนและวัยเด็กค่ะมาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้วันนี้มีทั้งอาหารเครื่องดื่มของว่างบริการให้กับทุกคนค่ะกิจกรรมวันนี้เริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกาเลยค่ะ
พี่อยากจะถามผู้ใหญ่ว่าโครงการนี้ทุ่มเทแบบไหนถึงคนมาเยอะแบบนี้
<laughs> จริงๆแล้วอะค่ะคือว่า ผู้นำเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องมีจิตอาสาก่อนเนาะมีจิตสาธารณะค่ะเวลาทำโครงการนะคะ จะพยายามดึงทุกส่วนเข้าร่วมถามว่าครั้งนี้ดึงยังไงผู้ใหญ่ทำโครงการนี้ขึ้นมาดึงเด็กเข้ามาร่วมโดยการที่เด็กเนี่ยค่ะทางโรงเรียนเขาจะมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนหากเด็กท่านใดทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนแล้วเนี่ยจะมีชั่วโมงจิตอาสาให้ผู้ใหญ่ก็จะทำหนังสือถึงโรงเรียนค่ะว่าเด็กได้มาร่วมกิจกรรมให้ชั่วโมงทำกิจกรรมกับเด็กวันนี้จึงมีเด็กเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ตอนนี้มี FC ถามมาว่า
ค่ะ
บามีแผ่นดินอยู่ประเทศของบามีแต่มีเมือง
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่นะคะเป็นบ้านดอกสะบันงาค่ะหมู่ที่ 8 ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางประเทศไทยค่ะ
นองไปอยู่ไหน ก็มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้น ความเป็นชาติเราเป็นชาติเพราะฉะนั้นเขาก็ออกด้วยสองส่วน
แล้วผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่คะ
ผู้ใหญ่อายุ 46ปีค่ะเป็น
หนึ่งแผ่นดิน
เห็น
สาวและโสด
นานเห็นไหมเห็นไหมผู้ใหญ่ของเราโสด
จริงนะเจ้า สอง
ไม่เคยแต่งงานค่ะ
แล้ว
ไม่เคยมีบุตรค่ะ
เอาสโลก
ไม่เคยแต่งงานเห็นไหม
มี ที่จะออก
เห็นไหมเห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆบ้านดอกสะบันงา
ก็ภาษา ลำปาง
แล้วเขามีผู้ใหญ่สาวแบบนี้
พอเขาเป็นชนชาติเรา
เป็นคนรักอิสระแล้วก็ส่งเสริม
จังหวัดลำปางของเราเนาะเอาละครมามีรูปเรื่องประวัติศาสตร์
คือ ไม่มีภาระที่จะต้องไปรับผิดชอบอย่างอื่น รับผิดชอบแต่หมู่บ้านอย่างเดียว
เอาเรื่องลำปางของ
แล้วก็ครอบครัวพ่อแม่แค่นั้นเอง แล้วก็โครงการนี้มีอาหารกี่อย่างคะ
มี ลายเมือง
ค่ะโครงการนี้มีอาหารวันนี้มีอาหารแจก 2 อย่างนะคะ
กี่ ใครตอบได้
อย่างแรกเป็นแกงเขียวหวานไก่ค่ะ แล้วก็อย่างที่
อ่า
2 เป็นผัดพริกเผาหมูยอค่ะ
สอง
อ่า
แล้วก็มีเบรกอีก 2 เบรกนะคะ เป็นเบรกเช้าและเบรกบ่ายค่ะ
อ่า
มีน้ำเปล่าให้ดื่มตลอดทั้งงาน
แล้ว อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าโครงการนี้
คำตอบที่ถูกนะครับอันนั้นคือสองตอบ
ได้รับเงินจากโครงการมาแต่ผู้ใหญ่บ้าน
จังหวัดลำปางมีศาล
ผู้ใหญ่บ้านออกเองค่ะ
เอา ออกเองหมด เอาเงินโครงการ
ผู้ใหญ่บ้านออกเองเอาเงินโครงการเข้าหมู่บ้านค่ะ
เข้าหมู่บ้านเยี่ยมไหมคะ
ก็คือว่า
ถ้าใครชอบนะคะ กดรูปหัวใจให้ผู้ใหญ่หน่อยค่ะ ผู้ใหญ่สาวของเรา
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ
จริงๆเราทำโครงการไปเราก็ได้งบมาค่ะงบประมาณมางบประมาณเนี่ยก็ต้องใช้ถูกต้องตามโครงการทุกอย่างค่ะ
เฮาคิดว่าลำปางละปูนทั้งสี่เป็นเจ้า
แต่ผู้ใหญ่อะค่ะใช้เงินส่วนตัวค่ะ
เจ้าแม่จามเทวีเนาะเปิดสร้าง
เพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านเพื่อดึง
มี
เมือง
ชาวบ้านเข้ามาร่วมกันพัฒนา
คนกดหัวใจแล้ว มีคนกดหัวใจแล้วเสียงแอดมิน
เนี่ย เดิมที่มันอยู่ที่เมืองละโวเมืองละโวก็คือลพบุรีเนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมโครงการขอบคุณผู้ใหญ่สาวของเรานะคะ
สายทางเจ้าเปิ้นมาแม่พระนางจามเทวีเนาะ
โอ้นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่คือโครงการ
เปิ้น
นี่คือ
เทพฤาษี
กรโครงการ To be number one
มันสร้างเมืองฮริภุญชัยหรือละปูน
นี่
พอสร้างหมดพวกตอนนั้นแม่จามเทวีเปิ้นเดินทางมา
ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเข้มแข็งหมู่บ้านเข้มแข็งโครงการ
เปิ้นป้อต้มภาษาเหนือคืออย่างก็
To be number one
มา
เด็กผู้ใหญ่มาฟังโครงการ
เปิ้นมาลูกนะเจ้าพอเปิ้นมาครองเมืองฮริภุญชัย
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม
เปิ้นก็คลอดลูกหรือว่าเกิดลูกออกมาเป็นลูกแฝดสองคนเป็นกระจาย
นี่ ตอนนี้พี่ศรีอยู่บ้านดอกสะบันงาตำบลป่าตัน
คนเก้าชื่อว่า
อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง
พระเจ้าคนเก้าชื่อว่าพระเจ้า
พิธีกร ตัวแทนของ To be number one กำลังให้ความรู้
มหั นตยศ นะคะ มหันตยศ แต่คนนอกแฝดน้องชื่อว่า
กับชาวบ้านเด็กๆประชาชน
พระเจ้าอนันตยศทีนี้พอลูกสองคนเนาะลูกแฝดมันเท่ากันแล้วก็เติบโตขึ้นมาอายุได้
นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเป็นโครงการดๆ
18พระนางจามเทวีเปิดไปียกเมืองฮริภุญชัยหรือละปูนเนี่ย
ที่ ชาวบ้านแล้วก็
คือตัวบ่าวคนเก้าคือพระเจ้ามหันตยศ
ลูกๆหลานๆสนใจนะคะเป็นโครงการดีๆ
แล้ว พ่อแม่พี่น้องคิดว่าพระเจ้าอนันตยศเหรอเปิ้นอย่างเงี้ยจะได ไม่ตามมันก็คิดถ้าแบบมีเมืองฮื้อรับรอง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
น้องมันต้องมาแย่งเมืองมันต้องสู้รบเอาเมืองเปิ้นก็เลยบอกว่า
ที่ทุกคนมาชมโครงการดีๆวันนี้นะคะพี่ศรีก็อยากจะนำเสนอให้ทุกคนรู้ว่าในหมู่บ้านของพี่ศรีมีโครงการดีๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านเข้มแข็งเป็นหมู่บ้านตัวอย่าง
อนันตยศคือลูกเดินทางไปหา สุเทพฤาษีเนอร์คนอยู่ที่เหนือดอยสุเทพไปปรึกษาหารือเปิ้นว่า ลูกจะสร้างเมืองใดดี
เป็นหมู่บ้านตัวอย่างที่ได้รับรางวัลมากี่ปีนะคะ นี่คืออดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะ ได้รับรางวัลมา3 ปีซ้อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่คืออดีตผู้ใหญ่บ้าน
เปิ้น จะเดินทางเนาะไปหาสุเทพฤาษีสุเทพฤาษีเปิ้นก็บอกว่า
ของบ้านดอกสะบันงาหมู่8 ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะ
ลำปูนนี่เนาะเมืองหริภุญชัยเนาะมันอยู่ตรงนี้
อดีตผู้บริหาร มือหนึ่ง ของ
ควรจะไปสร้างเมืองที่
บ้านดอกสะบันงานะคะตอนนี้ก็สืบทอดเจตนารมณ์ให้
อยู่ทางทิศตะ วัน
ผู้ใหญ่บ้านสาวของเรา
ออกตะวันออกของลำปูน
แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษา
คือไป สุพรหมฤาษีเด้อเปิ้นอยู่ที่
ของหมู่บ้านเป็นที่ปรึกษาของผู้ใหญ่บ้าน
ดอยเขลาง
ทำให้หมู่บ้านเราเจริญก้าวหน้านะคะ
พระเจ้าอนัน
พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ
เดินค่ะเดินข้าม ขุนตาลเนาะเดินข้ามดอยขุนตาลจากลำปูนเนาะ
นี่ พิธีกรที่กำลังจะ
มาตีไปหาสุเทพ
พิธีกรที่กำลังจะบรรยายก็คือ
สุพรหมฤาษีจะได้จำไว้นะเจ้าเปิ้นสร้างเมืองมา
พี่สาวของพี่ศรีนะคะ อาจารย์นันทนาวงศ์ยศ
แล้วสุพรหมฤาษีเปิ้นอยู่ที่ไหน
มาจากโรงเรียนกัลยาณีจังหวัดลำปางนะคะโรงเรียนสตรีล้วนนะคะ
เปิ้นอยู่ที่ดอยปัจจุบันนี้เรียกว่าม่อนพญาแจ รู้จักก่อน
กำลังบรรยายเกี่ยวกับ
นั่นแหละ
ประเพณีวัฒนธรรม
วัดดอยม่อนพญาแจเนี่ยสุพรหมฤาษีเปิ้นภาวนาอยู่หัน
นี่ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการเกี่ยวกับ
พอพระเจ้าอนันต
ห่างไกลยาเสพติดนะคะ
แต่ว่ายังไปถึงเจ้าเปิ้นต้องไปหาพรานก่อน
นี่
พรานคนหนึ่งมีชื่อว่า
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณ
พรานเขลา
ทุกกำลังใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้าน
พวกพรานเขลาเนี่ยปาเปิ้นไปหา พอปาไปหาปุ๊บอุ้มสักเปิ้นพากันลงจากดอยม่อนพญาแจเจ้านี่หาเจ้าม่อนพญาแจนี่เนาะเปิ้นก็พากันเดินลงมา
ที่ให้ความร่วมมือ นี่ค่ะ นี่คือชาวบ้านที่อยู่ในบ้านหมู่8 ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ
ถึงจุดหนึ่งปัจจุบันนี้เขาบอกว่าค่ายสุรศักดิ์มนตรีรู้จักก่อ
แล้ว เราก็จะมาดูด้านนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆใครที่หิวนะคะ
วัดดอยฤาษีเจ้าถึงเป็นลงจากดอยไปหา
นี่เป็นทุนของผู้ใหญ่บ้านเองนะคะ พี่เพื่อนๆหมู่บ้านเข้มแข็ง
เปิ้นห้องว่าหน้าผาดอกขุนมุ้งเยอะ
ผู้ใหญ่บ้านทุ่มเท ก็
วิ่งกันสาม
จะได้รับประทานสิ่งดีๆ
วีของนางเขลา
แล้วก็จะได้มีแรงนี่
สี เจ้าอนันตยศพากันเอามือจี้
พี่ๆเห็นไหม มีแกงมี
ว่าจะสร้างเมือง
โอ้โห นี่อันนี้ส่วนเสบียงนะคะ
เมือง
หน่วยเสบียงหน่วยเสบียง
ปัจจุบัน ก็คือ
นี่ค่ะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
วัดพระแก้วดอนเต้าสุชา อันนี้คือศูนย์
กรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ลูกบ้านทุกท่านที่มาช่วย
เมืองนี้ตั้ง
งานโครงการในวันนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
สร้างเมืองลำปางได้ 6 ปี
นี่ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านของเราก็ไม่ได้ว่างเลยนะคะ ไม่ได้นั่งเก้าอี้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ
จากมาเทวี เสด็จ มาเยี่ยมเนาะคิดถึงแม่คิดถึงลูก
คุณซัมซุงสวัสดีค่ะ อันนี้คือบ้านพี่ศรีจริง ๆนะคะ ที่จังหวัดลำปางค่ะ
เมือง
บ้านดอกสะบันงาตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง มีโครงการ To be number one เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่มารับฟังโครงการเกี่ยวกับการห่างไกลยาเสพติดตอนนี้พิธีกรก็อธิบายกันไป เราก็มาดูหลังครัวนะคะ พี่เพื่อนๆนี่เห็นไหม
ชื่อว่า
นี่จะอิ่มท้องกันนะคะ
พ่อพญาเลิง
วันนี้เราจะอิ่มท้องกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อันนี้เป็นโดมนะคะเป็นโดมของหมู่บ้านนะคะ
แต่ ข้ามคุณตา
นี่ค่ะ
ค่ะไปไหนเจ้า
พี่ศรีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเป็นอย่างมากที่เข้ามารับชมนะคะ
ใช่
ขอบคุณทุกท่าน
เจ้าพ่อคุณตาเจ้าเวลาเขาจะไปเชียงใหม่เขาจะมีดอยเนาะ เขาจะต้องไหว้เจ้าพ่อคุณตา เจ้าพ่อคุณตาเนี่ยเจ้า เปิ้นคือพระยาเบิก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืม
เปิ้นคือเป็นกษัตริย์องค์ท้ายของยุคหนึ่งเนาะเพราะว่าพญาเบิก
กดไลค์กด Subscribe ให้บ้านพี่ศรีด้วยนะคะ Sribal Channel อุ้ยลมพัดลมพัดนี่ค่ะ มีโครงการดีๆ อะไรพี่ศรีก็จะได้นำเสนอต่อไปนะคะ
พญาเบิกเนี่ยเจ้า เปิ้นก็
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องแฟร์คุณซัมซุงแล้วก็ทุกท่าน
เปิ้น คือตอนนั้นทำอย่างอีเจ้าที่มันจะหมดยุค 600 ปี
ที่เข้ามารับชมในบ้านพี่ศรีในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ตอนนี้ก็ให้พิธีกร
นะคะคุณสามีบอก
อธิบายไปก่อนบรรยายให้ชาวบ้านได้เข้าใจนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบาย
อาเสาแรกวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามเนาะมันต้องมีว่ามันหมดยุคหมดยุคหนึ่งก็ว่า600 ปี